โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องโก๋นิวพาซิ่งนะครับผม วันนี้เอาแดดออกมานะครับผม ลองวัด GPS นะครับในกล้องโกโปรดูนะครับผมว่าเจ้าแดดคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม รถคันนี้นะครับลูกเดิมนะครับผมลูกเดิม แยงเสื้อนะครับผมอย่างเดียวแล้วก็สปริงคลัตช์นะครับผมไม่มีอะไรเลยคาบูเดิมนะครับผม ลีดก็ลีดเดิมนะครับ ลีดเดิมคาบูเดิม ลูกเดิมนะครับแยงเสื้ออย่างเดียวนะครับผม ก็มีกล่องไฟกล่องผ่านะครับผมอันนี้คันนี้เป็นกล่องผ่า2 จุดนะครับคันนี้ผ่า2 จุดนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโก๋นิวพาซิ่งด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองวัด GPS กันดูนะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้สุดเกียร์หรือเปล่านะทุกคน ผมว่ามีโอกาสลูกติดก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนคาบูมาใหม่นะเป็นใส่คาบูเดิมนะ แมงโคตรเยอะเลย แมงเยอะจัดทุกคน โอ้ แมงโคตรเยอะ เหมือนรถมันจะวิ่งยาวไม่ได้ว่ะ เหมือนกำลังปลายมันตกนะ เหมือนรถน้ำมันมันหนาเกินไปวะ ก็โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะ วิ่งไม่ค่อยออกเลยว่ะรถ วิ่งไม่ออกเลยนะ เหมือน มันร้อนด้วยนะน้ำมันเดือดนะครับผม น้ำดันออกนะครับผมน้ำดันออกด้วยนะ เหมือนมันร้อนอ่ะ น้ำยิงออกนะครับผมยิงออกท่อนะครับผม ออกท่อไอ้หม้อน้ำเนี่ยนะครับ รถวิ่งไม่ออกเลยนะ แมงก็เยอะด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม รถวิ่งไม่ได้เลยครับทุกคนรถวิ่งแบบ อืดๆอ่ะเครื่องมันร้อนอ่ะเหมือนเครื่องมันร้อนมากนะครับ น้ำเดือดนะ ฝามันน่าจะบีบนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องโก๋นิวพาซิ่งด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สำหรับวันนี้ ไม่เต็มร้อยนะครับผมแดดนะ เหมือนเครื่องมันร้อนนะ เหมือนมันร้อนมากด้วยนะครับผมตอนนี้ โอเคนะทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ